เกมนี้ให้ชื่อตอนว่า ถึงฎีกา สวัสดีครับท่านผู้ชม FC พี่ๆน้องๆสหายนักโขกทุกท่าน มาพบกันอีกแล้วครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้า อยู่ในเว็บไซต์ Play OK จับคู่มาเจอกับคุณ KGS 1085 นะครับ 1,246 คะแนนเป็นหมากสีขาวเปิดด้วยม้าเทียมครับม้าเทียมมาตรฐานนะครับไก่เก้าฟ้าก็มาด้วยม้าเทียมเม็ดซ้ายนะครับ คู่ต่อสู้นำขุนไปทางโน้นครับจะไปเก็บไว้วังนอกก็กินตัดเข้าไป แล้วก็ฝังสูงครับฝังสูง เพื่อเอาตำแหน่งนะครับ พื้นที่นะครับ จังหวะนี้ก็ดันเบี้ยขึ้นไปเป็นมอนยันหลักนะครับ สกัดตัวใหญ่ของคู่ต่อสู้ที่จะขึ้นมานะครับ คู่ต่อสู้นะครับสีขาวก็นำเรือนะครับนำเรือมา ยึดครอง7นะครับแต่ยังไม่ได้หมดครองนะครับ ได้แค่สองล็อกนะครับโอเค ดันเบี้ยชอช้างขึ้นไปครับนะครับ จะขานแต้มนะครับ ตำแหน่ง โดยมุมมองของสีดำนะครับ จะง่ายที่สุดนะครับจังหวะนี้เบี้ยยอหญิงขึ้นไปครับเบี้ยที่ดีต้องเป็นเบี้ยคู่นะครับ คู่ต่อสู้ฝังสูงเบี้ยสูงมรณะแล้วก็ฝังสูงเบี้ยริมนะครับได้สูง2ตำแหน่งแล้วก็เปิดเบี้ยทางกลางขึ้นไปเป็นเบี้ยคู่กลางนะครับ เพื่อคุมตำแหน่งพื้นที่นะครับ คู่ต่อสู้โยนครับไอ้ยา ไม่กินก็ได้นะเอาโคนขึ้นไปก็ได้ โคนขึ้นไปก็เสริมโคนขึ้นมา กินขึ้นไปเลยนะครับ ไม่รู้ว่าคิดผิดคิดถูกกินเลย นะครับ เมื่อไรจะได้เป็นเม็ดละไหลโคนขึ้นไป แต่จริงๆแล้วเราไม่กินก็ได้นะเบี้ยเขาก็ได้ไม่เป็นเบี้ยแบบ โอ้มาเบี้ยตรงนี้เราโดนโจมตีเลย มือไวนะครับ น่าจะคิด น่าจะไม่ค่อยดีนะครับแบบนี้นะครับ จังหวะนี้ก็กินเข้าไปดีกว่า กินเข้าไปเลยครับนะครับเอาเรือดีกว่าเอาเรือมา support ไว้ก่อนเพราะกินแล้วนะครับถ้ากินเข้าไปแล้วนี่ม้าเขากินขึ้นมาจับโคนเนี่ยโคนเราดันไล่ม้าแล้วโดนรุกนะครับ เสียโคนนะครับ ก็เลยต้องเอาเรือมา support รองไว้ก่อนนะครับ ถ้าเรากินเบี้ยขึ้นไปม้ากินขึ้นมาเราเปิดม้าปุ๊บโคนเรามีตัวผูกนะครับ ก็เป็นเหตุผลนิดนึงครับนะครับจังหวะนี้ก็ ต่อเลยไหม ดันขึ้นไปนะครับ ถ้าไม่กินเราก็จะไหลขึ้นไปข้างบน ไหลขึ้นไปไม่กินกินดีกว่าครับ ไหลโดนตัดแน่นอนนะครับ เราก็ยกม้าขึ้นไปเดี๋ยวเราจะไปรุก เปิดทางให้ม้าได้เรือได้ลงนะครับโอ้โหคู่ต่อสู้ปิดแบบนี้รุกก่อนรุกทุกที่นึงก็ได้ครับ ผู้เล่นท่านนี้เรตติ้ง เกือบ 1,300 1,200 กว่าแต่ เล่นดีครับหรือว่าผมเดินไม่ดีก็ไม่รู้นะครับในตำแหน่งนี้นะครับ โดนยึดพื้นที่ครับ นะครับเดิน โดนคุมพื้นที่เราค่อนข้างที่จะน้อยนะครับยกม้าขึ้นไปเบี้ยหาย โอ้ม้าสองตัวเรือก็พร้อมโคนก็พร้อมที่จะมานะครับ มีเบี้ยซ้อนที่กันแบบนี้ก็ตัดปัญหาไปเลยครับกินควบเข้าไปแล้วก็ยกม้ากินเบี้ยเข้าไป ถ้านะครับถ้าคู่ต่อสู้นำโคนกินม้านะครับนำโคนกินม้าเราก็จะกินเรือนะครับ อย่างน้อยก็มีบวกนะครับ ก็ต้องมาดูกันช่วงปลายนะครับว่าจะเหลือกันเท่าไหร่นะครับ แต่คู่ต่อสู้มีจังหวะกินม้าแล้วก็กินเม็ด 2-1 ได้อีก เอารุกตกล่าง เรากินเบี้ย ก็จะเหลือ ฝั่งละนะครับเรือกินเข้าไปครับ เรือม้า3เบี้ยครับ เรือเท่าๆกันนะครับ ต่างฝ่ายต่างเรือเท่ากันครับเรือกับม้า3เบี้ยก็เป็นการสรุปตัวหมากคร่าวๆก่อนนะครับ จังหวะนี้คู่ต่อสู้กินก็จะไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับก็ขอรุกสักดอกแล้วบอกเพื่อนกันนะครับปักเข้าไปนะครับจังหวะนี้ต้องเคลียร์แล้ว กินเบี้ยก่อนก็ได้ครับขอรุกอีกทีได้ไหมครับรุกปักเข้าไปอีกหนึ่งดอกนะครับ แต่ก็เอาโคนกินครับ ก็จะเห็นได้ว่านะครับว่าเหลือคนละ3เบี้ยนะครับ เบี้ยแต่เบี้ยต่อสู้เบี้ยคู่ต่อสู้เบี้ยลอยๆนะครับ จังหวะนี้โดนรุกก็ต้องหนีก่อนครับ คู่ต่อสู้เห็นว่าในอนาคตอาจจะโดนม้าผมไปจับนะครับ จับค่อมสองเบี้ยก็เลยลอยเบี้ยมานะครับ เพื่อเป็นการละลายตัวนะครับก็ถอยม้ากลับมาครับ รูปนี้ก็เป็นทรงๆที่จะเสมอกันครับคู่ต่อสู้ก็จะกินเหมือนกันครับ แม่ไล่กินเราอีกแล้วนะครับ ถอยม้ามาผูก ก็จะช้าไปหรือเปล่านะครับ หงายเบี้ยแล้วกัน จริงๆถอยม้ามาผูกก็ได้นะ กินครับ ก็เวลาของไก่เก้าฟ้าเหลือน้อยแล้วนะครับ ก็ คู่ต่อสู้จะหงาย ถ้างั้นเราไปจับกินเบี้ยไหม จับกินเบี้ยครับ เดี๋ยวเราจะรุกนะครับ ให้ตกไปทางนู้นเลย ก็ต้องมาดูกันต่อครับคู่ต่อสู้ผูกครับ ผูกถ้างั้นได้จังหวะที่เดินหนึ่งทีครับ ไหลเบี้ยหงายไปครับเราจะรุกจนนะครับ คู่ต่อสู้รุกก่อนครับขยับมาอยู่ตาอับไปเลย อ้าว ครับ อยู่ตาอับถ้าเขาหงายเบี้ยล่ะ งานหยาบไม่ฉาปูนเลยครับ หงายเบี้ยแล้วก็ถอยม้ากลับมาแต่เราจะรุกก่อนนะครับ รุกรอได้อยู่นะครับ ก็จังหวะนี้ก็เอาม้ากลับมาครับกลับมากินเบี้ยครับ เมื่อกี้ถ้าคู่ต่อสู้หงายเบี้ยนะครับเราจะเรือรุกจนนะครับที่ตำแหน่งขอไข่8นะครับ คู่ต่อสู้ก็เลยจำเป็นต้องหนีขุนก่อนนะครับ จังหวะนี้โดนจับกินเบี้ยนะครับคู่ต่อสู้จะเอาเสมอแล้วนะครับ รักษาได้ไหมนะครับ ก็ยังไม่ได้หมายความว่าจะชนะนะครับเพราะว่า น่าจะเหลือม้าบังเดี่ยวนะครับ แต่ก็ยังไล่ได้นะครับม้าบังเดี่ยว ถ้าหนีเข้าล็อกก็สามารถ ทำจนได้เหมือนกันจังหวะนี้ ก็เลยคิดว่าจะเอายังไงดีครับขอรุกอีกดอกนะครับแล้วบอกเพื่อนกันนะครับรุกปักเข้าไปนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องถอยเบี้ยหงายกลับมานะครับ ถอยเบี้ยหงายกลับมาครับ คู่ต่อสู้ก็น่าจะตามนะครับตามติดคิดตังนะครับมาเข้าหว่างกลางนะครับระหว่างม้ากับเบี้ยหงายนะครับ ถ้าเสมอก็คงต้องเสมอแล้วแหละแบบนี้ ขยับไม่ได้นะครับ ขยับมาเขาติดเลยนะครับ เอาเรือมากั้นได้ไหม นะครับเอาเรือมากั้นคลองงองูนะครับ เอาเรือมากั้นคลองงองูแล้วกันครับถ้าเอาม้ากินเบี้ยนะครับเราจะเอาเรือรุก นะครับแล้วก็กินม้านะครับ ก็จะเหลือม้าปังเดี่ยวนะครับน่าจะเล่นได้หรือเปล่า นะครับ แต่ตอนนี้เวลาก็เหลืออยู่ไม่ถึง1 นาทีแล้วนะครับ น่าจะแพ้เวลานะครับไก่เก้าฟ้าโดนรุก ต่อม้าครับถ้าม้ากินก็เรือกิน เบี้ยกินเสมอเลยนะครับ ก็เล่นแต้มวัดใจกันไปนะครับ ขยับเรือขยับขุนไปหาเรือครับ อ้าวคู่ต่อสู้ก็วัดใจเหมือนกันครับขยับขุนมากินเรือ ถ้างั้นก็ทิ้งเรือให้กินเลยไหม นะครับทิ้งเรือให้กินนะครับ จะเหลือม้าเม็ดนะครับม้าเบี้ยหงายนะครับ ก็เป็นมวยเม็ดครับนะถึงฎีกาครับแบบนี้นะครับ ก็ไหนๆก็ไหนๆก็ขอไล่กันหน่อยนึงครับ เหลือเวลา1 นาทีนะครับไปครับ เบี้ยหงายไป อาจจะบรรยายไม่ได้เยอะแล้วนะครับไล่เข้าไปนะครับ เอาเบี้ยหงายไป เอาหงายดักไว้นะครับเดี๋ยวเราจะหมุนม้าครับม้าหมุนนะครับ ไปครับ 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 เป็นการไล่ย้อนเกตนะครับขยับม้ามา คู่ต่อสู้หนียังไงไม่รู้ครับไปก่อนอย่างเดียวไปอย่างเดียวครับ1 นาทีครับไปครับ จังหวะนี้เอาขุนมาดักอีก เอาเบี้ยมา เอาเบี้ยอุ้ยขุนไปเอ้ยจริงๆต้องเดินเบี้ยหงายครับผิดแล้วครับ จบกันนะครับที่ทำมาครับอ้าวโอเคครับแบบนี้เอาเบี้ยหงายไปครับ คู่ต่อสู้พยายามจะโต้นะครับจะเข้ามามุมนี้นะครับก็เอาเบี้ยหงายมาดักไว้ครับ นะครับ ขุนมาก็เบี้ยหงายดักไว้อีกครับ อ้าวแบบนี้จบครับสวยครับแบบนี้ติดล็อกนะครับไปครับ30 วิสุดท้ายนะครับ ไปครับ ไปครับ ไปครับวิ่ง100 เมตรนะครับ ไปครับ แล้วก็เอาคุณเข้าริมครับเข้าริมก่อนครับ เพื่อเอาจังหวะนะครับ จะได้ไม่เป็นทีครับยกม้าไป หมุนม้ามาดักคล้องไว้ ม้าไปดักไว้ ไปอีกทีหนึ่งไปหลอกล่อครับ ถอยกลับมาอีก2 ทีรุกจนนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับโอ้โหจังหวะนี้มวยเม็ดก็จนสวยงามนะครับ แล้วพบกันใหม่ EP หน้าคลิปหน้านะครับ ถ้าหนีไม่เป็นก็จนนะครับรูปนี้นะครับสวัสดีครับ